สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้วันที่อัด ยี่สิบหก เมษายน ก็ตอนแรกว่าจะไม่มีอะไร ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมา ข้อแรกก่อนอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่คือวันนี้มีผมมีเรียนชดเชย อาจจะทำให้การอัดตะกุกตะกักกันบ้าง <laughs> แต่ว่าก็เป็นการชดเชยของวันที่ หนึ่ง พฤษภาวันแรงงาน จีนจะทำการหยุด ห้า วันในปีนี้ ก็เลยชดเชยวันที่ สี่ กับ ห้า มาวันนี้ หนึ่ง วัน แล้วก็อาทิตย์หลังจากวันหยุดไปแล้วอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็เป็นการชดเชยแบบจีนๆ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีคำว่าหยุดยาวที่แท้จริงนะครับ ก็ต้องทำงานยาวชดเชยกันไป <laughs> วันนี้นอกจากเรื่องการเรียนแล้วก็มีข่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือจากกลุ่มในห้องเองรวมถึงอาจารย์ก็พูดกันด้วยว่าเห็นว่าทางคณะกรรมการการศึกษาของฝูเจี้ยนก็บอกแล้วว่านักเรียนในประเทศสำหรับคนจีนด้วยกันจะให้เริ่มกลับมาที่มหาวิทยาลัยได้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ในที่สุดเราก็จะได้เปิดเรียนอย่างเป็นทางการแล้วโดยมีเพื่อนร่วมเรียนอย่างเป็นทางการนะครับ แต่สำหรับนักเรียนต่างชาตินั้นก็ยังคงต้องรอต่อไปแต่ได้ข่าวว่าก็จะเร่งนักเรียนต่างชาติให้กลับเข้ามาเหมือนกัน ก็จะได้รันการศึกษาได้อย่างเป็นระบบต่อไปโดยที่ไม่ต้องซ้ำซ้อนนะครับ อันนี้ก็ต้องคงจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับตัวผมที่อยู่ข้างในเองนั้นก็คงจะต้องเป็นไปตามนักเรียนในประเทศจีนนะฮะ <laughs> คงต้องไปเรียนเหมือนเดิม ก็ว่ากันไปครับ อันนี้คือข่าวอัปเดตในอาทิตย์นี้ วันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์ดีกว่า เพราะว่าเราขาดการเล่าประสบการณ์มาหลายครั้งหลายคราและมีเรื่องมาเมาส์มันก็ควรจะต้องมาเมาส์เนาะ เออ ประสบการณ์ฝึกงานตำรวจที่จีน จะเรียกว่าฝึกงานนั้นก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็เหมือนฝึกงานไปด้วยและมันก็ไม่เหมือนฝึกงานไปด้วย จะต้องพูดว่ามันก้ำกึ่ง เพราะว่าข้อที่หนึ่งคืออันนี้มันไม่ได้มาเป็นทางการ ผมก็เลยเรียกว่าเป็นฝึกงานมากไม่ได้ และข้อที่สองเราก็ไม่ได้ทำอะไรมาก คือเรามาดูเขาทำงานมากกว่านะครับ เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นที่พอผมมาเซี่ยเหมินเนี่ย ก็เหมือนกับตำรวจเราก็มีงานกับเขากันมาอยู่เสมอใช่ไหมครับ เราก็มาทำงานร่วมกันก็จนปิดเทอมแรกก็ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าเออเนี่ยให้ไปฝึกงานนะ ให้มาฝึกกับที่ โรงพักจีเหมยจริงๆต้องเรียกว่ากองกำกับเพราะว่าไซส์มันเท่าโรงพักแต่มันใหญ่กว่าอันนี้ข้ามไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าศัพท์ทางตำรวจ <laughs> เดี๋ยวหลายคนจะงงผมขอเรียกก่อนว่ากองกำกับการจีเหมยก็คือกองกำกับที่ดูแลเขตจีเหมยนี้โดยเฉพาะก็คือเขตที่ผมเรียนนี่แหละวันแรกที่ไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราแบบเฮ้ยเรามาฝึกงานเราต้องให้เกียรติสถานที่มากๆเราฝึกงานอะมันก็ต้องแบบเต็มที่ต้องจัดเต็ม first impression ต้องมาก็จัดไปเลยครับใส่ชุดตำรวจใส่อะไรไปเรียบร้อยใส่เต็มเครื่องแบบเต็มยศหัวจรดเท้ารองเท้าขัดมันทุกอย่างปั๊บไปพร้อมรายงานไปถึงห้องผู้กำกับที่โรงพักจีเหมยไปถึงปุ๊บผู้กำกับมองหน้าแรกปุ๊บใส่มาทำไมคือต้องนึกหน้าผู้กำกับตามคือผู้กำกับมองขึ้นมาปุ๊บแล้วทำหน้าเหวอหนึ่งทีแล้วก็ใส่มาทำไม <laughs> ในขณะที่ผู้กำกับเองก็ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจเช่นกันนะถามว่าใส่มาทำไมแล้วคนรอบๆก็ไม่ได้ใส่เช่นกันนะก็แบบผู้กำกับก็ไล่บอกว่ารีบไปเปลี่ยนเลยก็รายงานตัวเสร็จปุ๊บรีบไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดมาไปเปลี่ยนชุดอะไรก็ได้ใส่ชุดธรรมดานี่แหละมาทำงานก็รีบอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบไปทำงานนี่คือการทำงานแบบตำรวจ <laughs> นี่คือการทำงานของตำรวจที่นี่จริงๆนะอันนี้เป็น first impression แรกของผมเหมือนกันที่เอ้ยทุกทีเราเห็นตำรวจที่จีนน่ะ เวลาไปไหนมาไหนเขาก็ใส่เครื่องแบบเขาใช่ไหมครับเสื้อสีฟ้ามีบั้งยศก็มีหมวกอะไรนิดๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใส่หมวกหรอกแล้วก็นั่งรถตรวจอะไรแถวนี้เราเห็นอยู่ประจำเขาก็จะนั่งตรวจวนไปวนมาเราเห็นอย่างนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยเขาคงจะใส่ชุดเครื่องแบบมาตลอดที่ไหนได้ปรากฏว่าเขาไม่ได้ใส่คือเขาอยู่ข้างในที่ทำงานเขาก็ใส่แค่ก็ใส่อะไรก็ได้อะที่ไม่ได้แบบเกินไปแต่ว่าก็มีเครื่องแบบให้เปลี่ยนเพื่อเวลาการออกไปตรวจใช่ไหมครับก็มีความจำเป็นแล้วก็เครื่องแบบที่เป็นชุดใหญ่เอาไว้ประชุมใหญ่อย่างนี้หรือใส่เครื่องแบบในการประชุมเขาก็มีวาระการใช้เขาเหมือนกันนะพูดจากใจจริงนะว่าจริงๆก็อิจฉาเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตำรวจไทยเราใส่ชุดตำรวจตลอดเนาะเราไม่สามารถที่จะถอดมาเป็นชุดอื่นได้เวลาทำงานอะไรเงี้ยซึ่งก็ลองคิดดูว่าเออมันก็คงจะโอเคแหละถ้าเราทำงี้ได้มีความหวังเล็กนั่นแหละครับอันนี้ first impression แรกต้องบอกว่าช็อก <laughs> culture shock มาต่อกันที่วันแรกพอไปรายงานตัวเสร็จใช่ไหมครับไปทึบกลับไปก็ไปฝึกงานเลยโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็บอกว่าอย่าลืมนะครับผมเพิ่งเรียนภาษาจีนไปแค่สี่เดือนต้องบอกเลยว่ากันยาเรียนแล้วก็มกราใช่ไหมไปฝึกงานคือเพิ่งสี่เดือนอย่าคิดว่าสี่เดือนแล้วจะเป็นอะไรมากคือทักทายได้ถามทางไม่หลงเป็นโอเคแล้วจริงๆครับผมบอกเลยไม่ได้อะไรมากหลายๆคนจะคิดว่ามาเรียนภาษาแล้วอุ๊ยปีนึงจะต้องเทพไม่ผมขอย้ำอีกครั้งไม่มันไม่ขนาดนั้น อ่ะกลับมาต่อก็นึกสภาพว่าคนที่ไม่ค่อยที่จะเป็นภาษาแล้วก็ไปนั่งอยู่ในห้องทำงานหนึ่งห้องทำงานที่ผมไปเนี่ยเป็นกลุ่มของต่อต้าน call center ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มปราบปราม call center ที่ตั้งขึ้นมาพิเศษก็ถือว่าโอเค สับแสงอะไรก็เป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของการหลอกลวงแล้วก็เรื่องของการเงินซึ่งก็มีประโยชน์นะครับอันนี้ผมมานั่งคิดอีกทีว่าเอ้ยตอนที่ไปฝึกนั้นมันก็โชคดีที่ว่า เราก็ได้ประโยชน์อะไรมาเยอะเพราะว่าในหนึ่งหน้างานเนี่ยในเรื่อง call center เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ต้องบอกว่ากลับมาโชคดีด้วยว่าได้ทำงานเกี่ยวกับ call center ต่อมันก็เลยถือว่าเป็น win-win เป็นโอกาสที่ได้มาแล้วก็โอเคอะ แต่อันนี้ตัดไปก่อนอ่ะกลับมาที่ตอนที่ฝึกงานวันแรกเสร็จปุ๊บนั่งไปครึ่งวันก็ถึงเวลากินอาหารนี่เล่าละเอียดยิบเลยนะกินอาหารไปที่โรงอาหารของกองกำกับจีเหมยคนจีนถ้าทำงานในออฟฟิศต้องบอกก่อน พัก สิบเอ็ด สามสิบ นะครับก็คือพักก่อนเที่ยงครึ่งชั่วโมงทุกคนไปแย่งอาหารกันลงไปที่โรงอาหารอันนี้ก็มาทราบทีหลังว่าแต่ละกองกำกับมีการจัดการโรงอาหารไม่เหมือนกันแต่ผมขอเล่าที่กองกำกับของผมก่อนละกันกองกำกับการผมเนี่ยจัดโรงอาหารก็คือโรงอาหารเป็นถาดหลุมเออนึกสภาพที่เราเดินเอาถาดหลุมไปแล้วก็ไปบอกเขาว่าเอานี่เอานี่เอานี่นี่แล้วเขาจะตักตักมาสุดท้ายไปถึงเคาน์เตอร์แล้วเขาก็จะคิดตังค์เราก็แตะบัตรใช่ไหมครับแค่นี้ก็เป็นขั้นตอนปกติเพราะว่าในมหาลัยก็ก็ทำกันแบบนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆก็คือราคาอาหารของตำรวจที่นู่นถูกมากถูกแบบไหนผมต้องเทียบว่าผมกินข้าวในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จริงๆเป็นคนกินไม่เยอะก็คือกับข้าวประมาณ สองสาม อย่างแล้วก็ข้าวหนึ่งคือคนจีนบอกว่ากินน้อยมากขอมากกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบคนไทยอ่ะใช่ไหมกับข้าวยิบยิบย่อยๆกินข้าวใส่ก็อิ่มแหละในไซส์ของคนไทยที่กินเนี่ยกับข้าวเอาว่าตีว่าสองอย่างบวกไข่ตุ๋นแล้วก็บวกข้าวตกอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า หยวนณตอนนั้นนะครับต้องบอกตอนนี้ราคาขึ้นไปละ ห้าจุดห้า หยวนแต่ว่าไปกินที่โรงพักเนี่ยประมาณหยวนห้าสิบซึ่งตกราคาประมาณเจ็ดบาทห้าสิบคือแบบโหตอนที่แตะครั้งแรกนี่ช็อกอะแบบเฮ้ย เอาจริงดิราคาถูกขนาดนี้เลยเหรออันนี้ก็มาทราบทีหลังว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยระบบของเขาของที่เนี่ยคือการจัดการแบบให้สวัสดิการคือให้ส่วนลดของอาหารก็คือให้โรงอาหารเนี่ยไปจัดหาอาหารมาคุณจะทำอะไรคุณทำมาทำมาดีๆเลยแล้วก็ตัวกองกำกับเองจะลงเงินช่วยส่วนหนึ่งทำให้เราคนที่ซื้อเนี่ยก็ได้ออกน้อยลงซึ่งผมก็มันก็แฟร์สำหรับที่ว่าคนที่กินเยอะก็จ่ายเยอะใช่ไหมคนที่กินน้อยก็จ่ายน้อยแต่โดยรวมก็คือมีส่วนลดเยอะก็ทำให้ทุกคน happy เหมือนกันไม่ได้แบบโดนแชร์ที่แบบเท่าๆกันคนกินน้อยกินเยอะตัดเงินเหมือนกันอันนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถเลือกเองได้ว่าจะกินแค่ไหนพอเราไปกินเนี่ยโรงอาหารก็คงไม่มีอะไรให้เล่ามากมายแหละครับนอกจากว่ากินเสร็จล้างจานไปเก็บใช่ไหมก็โอเคที่จีนเนี่ยหลายๆคนคงอาจจะทราบว่าจีนขึ้นชื่อเรื่องของการนอนกลางวันจีนมีพักกลางวันผมอย่างผมที่เวลาเรียนปกติจะพักตอนเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งไปเรียนต่อนะครับ ก็ที่นี่ก็เหมือนกันพักถึงบ่ายสองคือต้องก่อนบ่ายสองครึ่งคือต้องแตะบัตรเรียบร้อยต้องประจำที่ทำงานแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนจะตื่นประมาณบ่ายสองก็นับซะว่าเวลาทำงานเวลาพักตอนเที่ยงก็คือเที่ยงถึงบ่ายสอง สองชั่วโมงทุกคนก็จะนอนกันอย่างสบายแล้วถามว่าลองนึกสภาพของที่ทำงานเราแล้วเขาจะไปนอนที่ไหนใช่ไหมครับนึกสภาพโรงพักหรือกองกำกับหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีที่นอนแต่ของจีนเนี่ยเขามีที่พักให้ด้วยตึกที่ผมอยู่ที่เป็นกองกำกับจีเหมยเนี่ยเป็นตึกที่มีห้องพักอยู่ข้างบนเป็นหออยู่ข้างบนเลยนะซึ่งแบบเฮ้อแล้วหอไม่ได้เหมือนแฟลตนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนแฟลตบ้านเราด้วยคือหอเนี่ยต้องเรียกว่าหนึ่งเตียงสำหรับหนึ่งคนอ่ะนี่ก็สิ่งที่ถูกกว่าหนึ่งห้องก็จะแล้วแต่ว่าจะแบ่งเยอะแบ่งน้อยอันนี้อย่างที่ผมทราบไอ้ที่ผมอยู่เนี่ยห้องผมก็จะมีทั้งหมดหกคนก็คือเป็นเตียงบนเตียงล่างแบ่งกันหกที่แล้วก็มีห้องน้ำให้มีตู้เก็บเสื้อผ้าให้ซึ่งอันนี้จริงๆผมว่าก็มาคิดดูว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับสวัสดิการของจีนก็คือหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณเป็นตำรวจมาเพื่อรอเวรแล้วก็สามารถมานอนรอที่นี่ได้หรือว่าออกเวรดึกไม่อยากกลับบ้านแล้วก็นอนที่ที่นี่ได้เลยแล้วก็ไม่มีเรื่องของครอบครัวใครมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันเพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็จะสูงแล้วก็เรื่องงานเรื่องความลับในงานบางงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากอันนี้ก็เป็นเรื่องดีด้วยนอกจากนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ครองไม่มีแฟนไม่มีอะไรเออเขาก็จะมาอยู่ที่นี่ได้ก็อยู่ก็ก็คือใช้ชีวิตเหมือนหอจริงๆเหมือนที่หอในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเสร็จพักผ่อนเรียบร้อยตื่นมาเราไม่ต้องแตะบาตรเขาเพราะเราแค่ฝึกงานเฉยๆก็มานั่งแบงค์ต่อ <laughs> ก็ชีวิตก็จะวนอย่างนี้ทุกวันก็คือไปเช้ากินข้าวนอนแล้วก็มารอบบ่ายแล้วก็กลับหออันนี้คือชีวิตหนึ่งวันเท่านั้นแต่ถามว่าไปแล้วที่เราไม่เป็นภาษาเนี่ยไปแล้วเราเราได้อะไรอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกร็ดเล็กๆของการเรียนรู้แบบประสบการณ์มากกว่าอันนี้จะต้องเรียกว่าผมมาแบ่งปันเพราะว่าวิธีการเรียนของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนใช้วิธีได้บางคนใช้วิธีนี้ไม่ได้แต่ก็แชร์ไว้ก่อนครับเผื่อใครอยากจะลองผมเนี่ยพอมาฝึกงานใช่ไหมครับเรามาอยู่ในกลุ่มคนจีนนึกสภาพที่ทำงานห้องทำงานมีตำรวจอยู่สี่คนแล้วผมก็นั่งหนึ่งในนั้นไม่มีอะไรทำนั่งโต๊ะโซฟาไปผมก็เอาหนังสือพิมพ์มาอ่านก็วงตัวที่ไม่รู้เรื่องไว้ก็หยิบหนังสือพิมพ์มาแผ่นหนึ่งทุกวันจะบอกว่าวงเยอะแค่ไหนเหรอวงเกือบทั้งหน้านะ <laughs> ต้องเข้าใจเนาะเพิ่งจะเรียนมาสี่เดือนยังศัพท์ยังไม่รู้เป็นหลักสิบตัวถึงร้อยหรือเปล่าว่ายังไม่แน่ใจเลยเนี่ยแหละเราก็มีสิ่งที่ไม่รู้เยอะแล้วเราก็จะวงวงวงนั่งวงหาศัพท์อะไรไปเรื่อยแล้วเราก็จะคุยกับตำรวจที่นู่นไปด้วยอยากรู้อะไรเราก็ถามตอนที่ไปฝึกงานเนี่ยผมว่าผมได้ อะไรค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน อืม ถ้าจะบอกว่านอกจากภาษาที่เราคุยกับเขาใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเราเป็นตำรวจใช่ไหมเราก็จะมีภาษาเดียวกัน เราก็จะคุยกันในเรื่องของ เอ้ย เออ คดีนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรยังไง เราเรียกผู้เสียหายว่ายังไง เราเรียกผู้ต้องหาว่ายังไง ถึงตอนนั้นผมเองจำไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าตอนนั้นผมถามว่ายังไง <laughs> แต่เราก็ถามอะไรมาหลายๆอย่าง ที่จำได้ชัดที่สุดเลยศัพท์หนึ่งคือฉุนเว่นกับชุนเว่น ฉุนเว่นเนี่ยเป็นการถามแบบสอบปากคำพยาน ฉุนแปลว่าหาใช่ไหมครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือชุนเว่นออกเสียงใกล้ๆกันเลย แต่สำเนียงเขาเรียกว่าวรรณยุกต์คนละตัว เป็นเสียงสี่ชุนเว่น ชุนเว่นเนี่ยเป็นการสอบปากคำ คือเป็นการเพื่อที่จะใช้เอาไว้ทางกฎหมาย เพื่อจะย้ำ เพื่อจะเค้นเอาความจริงออกมา เป็นสองคำที่ใช้ไม่เหมือนกัน อันนี้ศัพท์บ้านเราใช้คำว่าสอบปากคำทั้งคู่ แต่เราจะลงท้ายว่าสอบปากคำพยาน หรือว่าเป็นสอบปากคำผู้ต้องหา สำหรับจีนจะเป็นคำที่แยกกันนะครับ อันนี้ชัดจำได้ขึ้นใจ มาแบ่งปันดีกว่าว่าระหว่างที่เราที่ผมเนี่ยไปฝึกงานเนี่ยเจออะไรเซอร์ไพรส์บ้าง ข้อแรกที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือลายมือคนจีน ลองคิดดูนะว่าลายมือหมอในบ้านเราว่าอ่านไม่ออกแล้ว ลายมือคนจีนที่อยู่ในคำให้การเนี่ยอ่านไม่ออกยิ่งกว่าแบบผมจะบ้าตายแบบ <laughs> อะไรเนี่ย คือมันมันขยุกขยุยมันมันรวมกันเป็นก้อนเลยอะแล้วมันอ่านไม่ออกเลยสักตัว ต้องบอกก่อนนะตอนนั้นเป็นอะไรที่ท้อใจมากคือผมอยากเพราะมันเป็นตำรวจใช่ไหมเราก็อยากจะสนใจอยากจะรู้เรื่องเอ้ยว่าคดีนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้าง เราก็อยากจะเอามาอ่านพอหยิบใบคำให้การมาอ่านปุ๊บเราจะอ่านยังไงอ่านไม่ออกสักตัว <laughs> ไม่รวมศัพท์ที่ไม่รู้อีกนะ แล้วลายมือก็อ่านไม่ออกโอ้ตายเซอร์ไพรส์มาก ข้อที่สอง อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งก็บอกไปแล้วก็คือที่ตำรวจทำงานโดยใส่ชุดทั่วไป แล้วก็แต่งเครื่องแบบเฉพาะงานพิธีการหรือว่างานประชุมเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่สองเอ่อเรื่องที่สามผมเองก็เพิ่งรู้ว่าตำรวจจีนเนี่ยเขาก็มีรถที่เอาไว้ใช้สำหรับแต่ละหน่วยเอาไว้ใช้ครับ มีจริงมีรถในแล้วก็รถเขาเรียกอะไรรถที่ใช้เป็น spy เหมือนกัน คือเป็นรถทั่วไปที่หน้าตาเหมือนกัน ซึ่งเขามีสัญลักษณ์บางอย่างไว้สังเกตเหมือนกัน อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้เพราะควรจะต้องเป็นความลับของทางราชการจีนนะครับ ก็จะมาบอกแค่ว่าเขาก็มีไว้สำหรับการสะกดรอยหรือการใช้ในราชการหลวงที่ไม่ใช่แบบเป็นทางการมากๆ เพราะว่าจีนจะไม่มีเหมือนบ้านเราที่แบบเป็นรถธรรมดาแล้วก็แปะว่าแบบรถของโรงพักนี้หรืออะไรหรือที่ทำงานนี้อะไรอีกเลย ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยกเว้นแต่แบบรถเฉพาะทางที่แบบรถสายตรวจอย่างนี้รถเอ่อเหมือนกับรถไอปฏิบัติการพิเศษ หรือว่ารถต่อต้านอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีสติกเกอร์อันนั้นก็เป็นรถเฉพาะทางของเขาไป แต่เขาจะมีรถธรรมดาพวกเนี้ยไว้ใช้ไปนู่นไปนี่อะไรเล็กๆน้อยๆอันนี้จริงๆดูในหนังจีนได้นะครับซีรีส์จีนก็จะมีพวกอย่างตำรวจเวลาไปทำงานบางคนขับรถธรรมดาไม่ใช่เหมือนตำรวจบ้านเราว่าขับรถตัวเองนะเขาขับรถหลวง ไปทำงาน แต่ว่าเป็นแค่รถธรรมดา เออ แบบไม่ติดอะไรเลย แล้วก็ความประทับใจในการฝึกงานเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือได้ไปสัมผัสในสิ่งที่ชาวบ้านไม่ค่อยได้สัมผัส เช่นได้ไปอัยการมาแล้วนะครับ สำนักงานอัยการของจีเหมย แล้วก็ไปคุมประพฤติ อันนี้ผมเป็นคนแปลว่าคุมประพฤติ แต่จริงๆเป็นเรือนจำชั้นแรกก่อนที่จะเป็นแดนใน อันนี้ผมไม่แน่ใจศัพท์ของราชทัณฑ์เขาเรียกไง ก็เป็นแดนที่รอการตัดสิน แต่ผมเรียกว่าคุมประพฤติ เพราะว่าถ้าแปลตรงตัวสิ่งนี้เขาเรียกว่าข้านโสสัวก็คือมีเอาไว้ดูควบคุมและดูแล ผมก็เลยเรียกเป็นคุมประพฤติ ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราพอสมควร <laughs> นะครับ ได้ไปดูข้างในว่า เอ้ย เขาเป็นยังไง เขาทำยังไง ได้ดูการสอบปากคำผู้ต้องหา สอบปากคำผู้ต้องสงสัย สอบปากคำผู้เสียหาย นี่คิดถึงแล้วก็ อิ่มใจ ปีนี้ไม่ได้ไปเสียดายมากเลย ตอนแรกผมพูดไว้อย่างดิบดีเหมือนกันว่า เอ้ย ผม ผมอยากจะไปฝึกงาน เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะอยู่มาสี่ปี แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับภาษามาอีกสองปี ผมก็ยังว่าตัวเองยังคงขาดความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย ก็ยังคงอยากจะได้ อยากคงอยากจะเรียนรู้กันต่อไป เพื่อเป็นตำรวจที่ดี เย่ เราจะเป็นจิงช้าที่ดี เย่ เราพูดถึงเรื่องนี้เราก็แอบอมยิ้มเล็กๆเนาะ <laughs> นี่แหละครับ เอาละสำหรับเรื่องในวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ พอดีเมื่อกี้เลยระหว่างที่ผมกำลังอัดรายการนี้อยู่เนี่ย ก็มีอาจารย์ส่งข้อความเข้ามาพอดีเลยครับ ได้ข้อสรุปแล้วเคาะแล้วจากคณะกรรมการการศึกษาฝูเจี้ยน บอกว่าวันที่ หก พฤษภาคม ก็จะให้เขาเรียกว่า ปวช ปวส ปตรี ปโท ในปีที่จะจบให้กลับเข้ามาเรียนโดยปกติ ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ก็ให้เป็นนักเรียนมัธยม ประถม แต่ว่ายกเว้นประถม หนึ่ง ประถม สอง แล้วก็อนุบาลให้รอไปก่อน ที่เหลือเปิดปกติ ต่อไปวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม อย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกก็คือนักเรียนระดับ ปวช ปวส ปตรี ปโท ที่นอกเหนือจากเอาว่าทุกชั้นแหละเรียกง่ายๆ ทุกชั้นเปิดเรียนตามปกติ ในที่สุดเราก็กำหนดวันแล้วนะครับ ยินสึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง <laughs> นี่แหละครับก็ข่าวอัปเดตวันนี้พร้อมกับเรื่องที่เล่าของวันนี้ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะแชร์ อยากจะคุยด้วยหรืออยากสงสัยอยากจะถามไม่อยากจะให้เล่าเรื่องอะไรบ้าง ก็มาคุยกันได้นะครับ ผมมีเพจ Facebook ก็คือเพจจ้อจีนกับจิงช้าซุสุหาคำว่าจ้อจีนใน Facebook ก็จะเจอเลย มาแวะแปะคำถามได้ แล้วก็ผมจะคอยตามอ่านทุกท่านนะครับ ก็มีอะไรแนะนำมาคุยกันได้บอกกันได้ได้ทุกเรื่องเลย ยกเว้นยืมเงิน ก็ขอขอบคุณชาว Infinity Podcast ทุกท่านนะครับ ที่มาให้การรับฟังแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ